เรื่องราวของแสงสีฟ้าที่มันเข้ามาสู่ดวงตาของเราแล้วเนี่ยมันมันทำร้ายและทำให้ก่อเกิดโรคอะไรที่แบบรุนแรงได้บ้างไหมคะดรจ๋า
เบื้องต้นนะคะจะมีอาการตาแห้งตาล้าแต่ที่หนักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
ค่ะ อืม โอ
นะคะที่ดรเล่าให้ฟังถึง
้
mechanism ของมันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ แล้วกว่าที่เราจะสังเกตว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วเนี่ยมันมันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกไหมคะดร
อาจจะเป็นเรื่องของการมองเห็นนะคะ
อืม
บางคนเห็นภาพมัวไม่ชัด บางทีเห็นเป็นจุดๆอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปเช็คไปเช็คตาดีกว่าอย่าอย่าปล่อย
ค่ะ อื ม
แล้วจำนวนอีกชัดเจนก็คือมักจะตาแห้งพอตาแห้งใช้มือเนี่ยป้ายตาอยู่ตลอด
ไว้
ค่ะค่ะ
เวลาอันนี้ก็ยิ่งอันตรายเพราะขณะที่เราป้ายมือเราไม่รู้สะอาดหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ อืม
มันกลับยิ่งนำเชื้อเข้าไปสู่สายตาเรา
อื
ครับ
ม
เอ่อคือภายในอาหารจะจะมีก็เรียกว่าแบบ micronutrient หรือว่าสารเอ่อสารที่ช่วยช่วยในแง่ของการบำบัดตาเราเนี่ย
อืม
จากจากอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะฮะก็ก็ก็ส่วนใหญ่อยู่ในผักและผลไม้
อืม
อย่างเช่นว่าในผักสีเขียวเอ่ออะไรพวกนี้ก็จะมีสารพวกแซนโทฟิลหรือว่าอย่างพวกสารแคโรทีนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็อยู่ในเอ่อในพวกมะเขือเทศ
อืม
นะครับอยู่อยู่อยู่ในแครอท
ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็ก็จะมีสารแคโรทีน
อืม
แล้วก็อีกสารนึงก็คือแอนโทไซยานิน
อืม
ก็ประกอบพวกไอสารไอสารที่มีสีสีแดง
อืมค่ะ
สีเหลืองสีฟ้าสีม่วงไอสารเหล่านี้นะครับซึ่งอยู่ในผักและผลไม้นะครับซึ่งในผักสีเขียวก็มีแอนโทไซยานินเป็นบ้านเราก็มีเยอะก็คือพวกดอกทานตะวันแต่แอนโทไซยานินเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะใช้ประโยชน์ได้มีอยู่แค่ชนิดหรือสองชนิดนั้นเองที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในเรื่องของการปกป้องดวงตาได้อย่างแท้จริง
อืม ค่ะ อืม